สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้ว วันนี้เราก็กลับมากันในคลิป Speed Build ในเกม The Sims 4 กันเหมือนเดิม ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์กันอีกแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ลองสร้างอพาร์ตเมนต์ starter ไปใช่ไหมคะอพาร์ตเมนต์เริ่มต้นเล็กๆ น่ารักสำหรับครอบครัวของผู้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยเราอยากลองสร้างอพาร์ตเมนต์ที่มันเป็นในแนวของเราดูบ้าง อันนี้เราก็จะเลยอยากจะเรียกมันว่าเป็น Dream Apartment นะคะ Dream Apartment ก็คืออพาร์ตเมนต์ในฝันของเราแบบว่าถ้าเกิดว่าเรามีคอนโดหรือว่ามีห้องชุดอะไรอย่างเงี้ย มีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเอง อันนี้ก็คงจะเป็นอะไรที่เราอยากจะตกแต่งให้มันออกมาในสไตล์นี้ ซึ่งถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็จะเห็นสีดำเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคือเราเป็นคนชอบสีดำ เราไม่ค่อยชอบอะไรที่มันสีสันฉูดฉาดสักเท่าไหร่ คือส่วนมาก ของใช้อะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเองมันก็จะอยู่วนๆแค่สีดำสีขาวอะไรเงี้ย มากสุดก็เป็นสีครีมสีเบจอะไรทำนองเนี้ย ซึ่งการตกแต่งอพาร์ตเมนต์อันนี้นะคะ เราก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวเองล้วนๆเลย เราคิดไว้ในหัวอย่างแรกเราต้องจินตนาการก่อนเลยว่า ถ้าเกิดว่าเรามีอพาร์ตเมนต์ขนาดเท่านี้ แล้วเราจะอยากให้มันมีอะไรบ้าง แล้วเราอยากจะตกแต่งมันออกมาเป็นสไตล์ไหน ซึ่งเราตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่อะเรากำลังทำเป็นห้องครัวอยู่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าห้องครัวมันใหญ่มาก คือเราเป็นคนชอบทำอาหารประมาณนึงนะคะ แบบว่าถ้าเกิดว่าอุปกรณ์พร้อมหรืออะไรเงี้ย เราส่วนมากก็จะ ทำอาหารทานเอง ซึ่งบอกเลยว่าห้องครัวถือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับที่อยู่อาศัย คือโดยมากแล้วเนี่ยคอนโดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีห้องครัวที่แบบว่าเป็นกิจลักษณะสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าแบบไม่ใช่คอนโดที่ใหญ่มากอะค่ะ ก็จะเป็นคอนโดที่ไม่ได้ทำอาหารได้แบบหนักๆสักเท่าไหร่ แต่เรามีความคิดที่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราจะซื้อคอนโดใช่ไหมคะ เราก็อยากจะมีห้องที่มีครัวที่สามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆอะค่ะ ซึ่งมันก็เลยออกมาเป็นสไตล์นี้ ซึ่งเราใช้เคาน์เตอร์แล้วก็ island สีดำ แล้วก็ตกแต่งด้วยคัตเตอร์เล็กน้อยให้มันดูเหมือนกับว่ามีผู้อยู่อาศัยตามที่เราชอบพูดอยู่บ่อยๆว่าการตกแต่งที่ดีต้องให้มันดูเหมือนมีผู้อยู่อาศัยนะจ๊ะ ไม่ใช่ที่พักอาศัยที่มันร้าง มันก็จะดูเรียบร้อยเกินไป ซึ่งความเป็นจริงแล้วอ่ะ ของในชีวิตจริงมันก็คงจะ ไม่ได้น้อยขนาดนี้หรอกทุกคน แต่ว่านั่นแหละค่ะเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองเราก็เลยใส่ของให้มันดูแบบว่าพอมีอะไรบ้างกระจุกกระจิกให้มันดูแบบไม่โล่งจนเกินไป ก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ ซึ่งทุกคนอาจจะคิดไว้แล้วว่า โอ้โห คอนโดใหญ่ขนาดนี้จะต้องมีเงินเท่าไหร่ อันนี้ที่เราลองคิดเล่นๆนะ น่าจะประมาณเถอะอันนี้มันจะเป็นห้อง2ชั้นด้วยใช่ไหม เราคิดว่าน่าจะต้องมีเป็นแบบว่าหลัก10ล้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าความเป็นจริงแล้วชีวิตดิฉันจะมีเงินถึงหลัก10ล้านไหมนั้นก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะพูดได้ยากนะคะ เพราะตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบเลย ก็ยังไม่มีงานทำเลย แต่ว่าอนาคตก็เป็นสิ่งไม่แน่นอนถูกต้องไหม เราก็ต้องมีความฝันเอาไว้ก่อน อันนี้ก็คือความฝันของเรา ความฝันว่าจะมีคอนโด2ชั้น แล้วก็แบบว่ามีการตกแต่งที่แบบว่าเป็นสไตล์นี้ทั้งหมดเลย ทุกคนจะเห็นเราใช้ accent color เป็นสีทองใช่ไหมคะ ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามีเสียงรถแทรกเข้ามา มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไป นั่นแหละค่ะ เราใช้สีทองเป็นสีที่เอามาตัดกับสีดำนะคะ ให้มันดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราก็ค่อนข้างชอบ combination การผสมสีระหว่างสีดำกับสีทองนะคะ มันให้ความรู้สึก luxury อะค่ะ ความรู้สึกหรูหราประมาณนึง เราอะเป็นคนไม่ค่อยชอบสีเงิน พวก accessory อะไรที่เราใส่อะไรเงี้ย ส่วนมากก็จะเป็นสีทอง มันก็เลยอินกับการใช้สีทองแล้วก็สีดำซะเป็นส่วนใหญ่ มันก็เลยห้องมันก็จะดูแบบว่ามืดๆทึมๆ แล้วอยู่ดีๆก็มีสีทองโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ มันก็จะ อาจจะไม่ถูกใจ ใครหลายๆคน แต่ว่าเราพอเราแต่งอพาร์ตเมนต์อันนี้เสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบมากเลยนะคะ ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เรากำลังทำพื้นที่รับประทานอาหารแล้วก็พื้นที่นั่งเล่น มันจะเป็น2ส่วนที่จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่เดียวกัน คือเป็นคล้ายๆกับเป็นพื้นที่เปิดเป็น Open Space เพราะว่า ทั้ง3ห้องเนี่ย ห้องกินข้าว ห้องครัว แล้วก็ห้องนั่งเล่นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ สามารถเดินเชื่อมกันถึงได้หมดเลย ไม่มีประตูมากั้น แต่ว่าเราตัดสินใจทำเป็นกำแพงใช่ไหมคะ ที่ทุกคนเห็นไปด้านหลังตอนนั้น แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ๆ ทำให้มันดูเหมือนว่ามีการกั้นบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ใส่ผ้าม่านเข้าไป ให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าสมมุติถ้ามีคนรับประทานอาหารอยู่แล้วอยากได้ความเป็นส่วนตัวในพื้นที่รับประทานอาหาร หรือว่ามีคนกำลังนั่งคุยกันอยู่ในห้องนั่งเล่นแล้วต้องการความส่วนตัวของการนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถปิดม่านได้ เพราะว่าเราติดม่านเอาไว้ตรงหน้าต่างที่เป็นทางกั้นของห้องนี้ ซึ่งก็ออกมาเราก็ชอบมากเลยนะ เพราะว่าเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเราจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ ด้วยความที่คอนโดอันเนี้ยที่เราสร้างที่เราตกแต่งเนี่ย มันเป็น อะไรที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ คือเราไออพาร์ตเมนต์อันแรกที่เราสร้างมันเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดที่ค่อนข้างเล็ก ซึ่งเกือบจะเล็กที่สุดในเกมแล้วล่ะ แล้วอยู่ดีๆแล้วก็กระโดดมาข้ามคอนโด2ชั้นเลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างตกใจตัวเองเหมือนกัน ก็อันนี้ก็ใช้เวลาตกแต่งไม่นานนะคะ ใช้ไปทั้งหมดน่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ก็ถือว่าค่อนข้างนานอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับขนาดบ้านแล้วเนี่ย คอนโดอันนี้ก็น่าจะอยู่ในบ้านระดับที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เพราะว่ามันมีต้อง 2 ห้องนอนแล้วก็ 3 ห้องน้ำ เราไม่ได้ใส่ ห้องนอนเข้าไปเยอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ ด้วยความที่เราตกแต่งมันออกมาให้มันเป็น dream apartment ของเราอะค่ะ เราก็ไม่คิดว่าเราอยากจะมีลูกหรืออะไรอย่างนั้น เราก็เลยไม่ได้ทำห้องนอนเยอะนะคะ ก็จะมีห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนแขกแค่นั้นเอง ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่จะเป็นห้องทำงาน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นห้องทำงานที่อบอุ่นมาก ไออพาร์ตเมนต์นี้ในเกมอะค่ะทุกคนมันจะมี perk พิเศษอยู่ก็คือ มันจะเป็น service apartment แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ วิวที่สวยงาม ไอ้หน้าต่างทางด้านซ้ายที่ทุกคนเห็นอยู่อะค่ะ มันจะเป็นหน้าต่างที่เราสามารถกดคำสั่งให้ซิมไปยืนดูได้ แล้วมันก็จะได้ mood พิเศษมาว่าแบบว่าวิวดีมาก ดูวิวแล้วดีมากอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น service apartment นะคะ ก็จะมี maid มาทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์ให้ เราไม่แน่ใจว่าทุกวันหรือว่าทุกสัปดาห์ แต่ก็มีนะคะ เพราะว่ามันเป็น perk ที่ติดมากับห้องอันนี้ แล้วก็พื้นที่ทำงานตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลย ด้วยความที่แบบว่ามัน เป็นพื้นที่ทำงานที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่พวกแสงแล้วก็สีอะไรอย่างเงี้ย คือมันให้ความรู้สึกลงตัว เราใช้เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ในห้องนี้เป็นสีดำค่ะ แล้วก็มีพรมสีครีม สีเบจซึ่งแบบว่าสวยมาก แล้วแสงที่มันผ่านทางหน้าต่างเข้ามาค่ะ มันช่างเป็นอะไรที่สวยงามมาก มันคล้ายๆกับแสงตอนเย็นสีทอง เป็นแบบว่า golden hour ให้ความรู้สึกห้องอบอุ่น จริงๆ ห้องมันก็ค่อนข้างดูแข็งนะคะ เพราะว่าไอความรู้สึกแข็งของเรานี่มันหมายถึงแบบว่าด้วยความที่ห้องมันเป็นสีดำซะเป็นส่วนใหญ่มันก็เลยให้ความรู้สึกทะมึนทะมึนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีแสงลอดเข้ามาอะไรอะไรมันก็ดูsoft ลง แล้วก็ดูสวยงามมาก ห้องนี้เราตั้งใจตกแต่งมาก เราพยายามเติมพื้นที่ให้เยอะที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ เราไม่ชอบให้มันเหลือพื้นที่เยอะเกินไปมันดูโล่งจนเกินไป แต่ถามว่าในอพาร์ตเมนต์อันนี้มีส่วนไหนไหมที่โล่งก็ยังมีอยู่นะคะ มันยังมีบางส่วนที่เราแบบว่าไม่รู้จะใส่อะไรลงไปแล้วก็เลยต้องปล่อยเอาไว้ให้มันโล่งๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แล้วก็ขึ้นมาต่อกันชั้นบน ชั้นบนของอพาร์ตเมนต์อันนี้จะเป็นแบบว่า personal space นิดนึง personal space ก็คือจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์นี้ เพราะว่าชั้นล่างเป็นไอ้นี่ไปแล้วไงทุกคน ชั้นล่างเป็นแบบว่าพื้นที่พบปะสังสรรค์hang out มีทั้ง living room แล้วก็มีทั้ง dining room ใช่ไหมคะ ชั้นบนก็เลยจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยนิดนึง อพาร์ตเมนต์นี้เรา ชั้นบนมี 2 ห้องนอน มี master bedroom อันหนึง แล้วก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ซึ่งจะนับว่าเป็นห้องนอนของแขกก็ได้ ถ้าเกิดว่า ใคร ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นซิมหลักแค่ตัวเดียวในอพาร์ตเมนต์นี้ก็อาจจะเรียกอีกห้องหนึ่งว่าเป็นห้องของแขกก็ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นห้องนอนที่ใหญ่สุดแล้ว ห้องนอนอันนี้พิเศษมาก เพราะว่ามี walk-in closet ด้วย walk-in closet ก็คือตู้เสื้อผ้าแบบที่เราสามารถเอาทั้งตัวเดินเข้าไปได้ ซึ่งแบบว่าออกมาหรูหรามาก คือเราชอบมาก เตียงอันนี้สีดำทองสวยมาก เราชอบมากๆเลย คือมันแบบว่าวางลงไปแล้วมันแบบช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ แล้วทุกคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมถึงวางเทียนไว้ที่หัวเตียง เรารู้สึกว่ามันสวยดี <laughs> ทุกคนช่วยแบบว่าติดต่างหน่อยว่ามันเป็นเทียนอิเล็กทรอนิกส์ ทุกคน น่าจะเคยได้ยินหรือว่าเคยได้เห็นเทียนอิเล็กทรอนิกส์ก็คือแบบว่าเป็นเทียนปลอมที่หน้าตาเหมือนเทียนจริงมาก เพียงแค่เรากดสวิตช์แล้วมันก็จะแบบว่าปิ้งขึ้นมาให้อารมณ์แบบว่าแซงว่าเป็นเทียนทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ก็เป็นเทียนปลอม <laughs> เราอย่าจุดเทียนในห้องเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันอาจจะไหม้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นปลายเตียง ซึ่งเราไม่รู้ ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราจะใส่อะไรลงไป แต่เราก็คิดว่าถ้ามีพื้นที่นั่งเล่นปลายเตียงก็คงจะดี เพราะว่ามันก็จะทำให้ เหมือนกับว่าได้นั่งชมวิวมากยิ่งขึ้น เพราะว่าห้องนี้ก็มีกระจกบานใหญ่ ซึ่งมองเห็นวิวได้ทั่วทั้งเมืองเลยนะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมาก แล้วก็ตรงนี้ที่เราบอกว่าเป็น walk-in closet เราก็ใส่แบบตู้เสื้อผ้าไปเยอะเยอะๆๆๆมาก แล้วเราก็ใส่กระจกที่เป็นกระจก floor to ceiling ไป ก็คือกระจกที่ยาวตั้งแต่ เพดานยันพื้น เอ๊ะ หรือพื้นยันเพดาน พื้นยันเพดาน <laughs> นั่นแหละ แล้วเราก็ใส่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่นั่งตรงกลางเผื่อว่ายืนเลือกเสื้อผ้าแล้วเหนื่อยๆก็แบบว่านั่งพักก่อนอะไรอย่างงี้ ตู้เสื้อผ้ามันใหญ่มากเดินได้ไม่ทั่วเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางเข้าของห้องนอน Master Bedroom แล้วก็ใส่เป็นโต๊ะ ที่เอาไว้วางตรง hallway แต่ว่าเราก็เอามาใส่ตรงนี้แทน เพราะว่าเราให้ความรู้สึก ไม่ใช่เราให้ความรู้สึก มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการต้อนรับที่ดีเข้าสู่ห้องนอนแบบว่าเผื่อมีอะไรอยากจะถอดแล้วก็วางก็สามารถวางไว้ตรงนั้นได้เลย แล้วก็ตรงนี้ที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นห้องนอนของแขกเราก็ไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเยอะมาก ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่า ห้องนอนที่ดีก็ควรจะมีห้องน้ำในตัว ด้วยเหตุผลทางด้านความสะดวก แล้วก็เราไม่ต้องเดินไปใช้ของห้องคนอื่นก็ให้ความเป็นส่วนตัวได้ดี ห้องนี้จะไม่มี walk-in closet เพราะว่ามันไม่ใช่ห้องนอนใหญ่ เรา ให้ลำดับกับ ความสำคัญกับห้องนอนใหญ่มากกว่า เราก็เลยใส่ walk-in closet ให้ในห้องนอนใหญ่ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ไป แต่ว่าห้องนี้ก็จะมี ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วนเลยนะคะ ก็มีเตียงนอน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เสร็จแล้วก็มี ตู้เสื้อผ้าให้ใช้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าครบถ้วนเรียบร้อยมาก ห้องนี้มันออกจะแปลกๆนิดนึงนะ เราคิดว่าเพราะว่า คือเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ในห้องนี้มันเป็นสีดำหมดเลย แต่ว่าเตียงอ่ะมันมีไอตัว accent color เป็นสีทองก็ค่อนข้างประหลาดนิดนึง แต่เราก็พยายามตกแต่งมันให้ออกมาดูเข้าที่เข้าทางแล้วก็ให้มันดูประหลาดน้อยที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็นห้องไม่ใช่ห้องมันเป็นพื้นที่ที่เอาไว้สำหรับ คล้ายๆกับเป็น พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจจะว่างั้นก็ได้ เพราะว่าในบ้านนี้มันแทบไม่มี สิ่ง entertain อะไรเลย มันไม่มีสิ่งให้ความสนุกอะไรเลย เราก็เลยจัดการพื้นที่ว่างตรงนี้ทำให้มันเป็น entertainment area ซะเลย ด้วยการใส่เป็น ทีวีขนาดใหญ่เข้าไป ซึ่งแบบว่าขนาดใหญ่มาก เป็นทีวีที่เราแทบไม่เคยใช้ในบ้านหลังไหนที่เราสร้างเลย เพราะว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะ คือทีวีจะต้องใหญ่ขนาดนี้ไหมอ่ะ คือใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงก็แบบเป็นทีวีโรงหนังได้แล้วอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ แต่เราก็ใส่ไปเพื่อความสวยงาม ซึ่งถามว่าในชีวิตจริงเราดูทีวีไหม เราไม่ค่อยดูทีวีเลย เพราะว่าเราอยู่หอพักตอนนี้แล้วหอพักเรามันก็ไม่มีทีวี เราส่วนมากเราก็จะดู อยากดูอะไรก็เปิดใน iPad ดูซะมากกว่าก็จะไม่มีทีวีนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่เราเล่าไปตอนแรกว่ามันเป็นพื้นที่ว่าง ซึ่งเราก็ไม่ค่อยชอบให้มันว่างสักเท่าไหร่ แต่เราก็ไม่รู้จะใส่อะไรมันเข้าไปนะ เราก็เลยปล่อยให้มันเป็นพื้นที่ว่างโล่งๆ ให้มันดูมีพื้นที่ว่างในบ้านบ้าง แบบว่าเผื่อว่าอยากจะซื้ออะไรมาเพิ่มอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ข้ออ้างของคนที่ไม่รู้จะตกแต่งอะไรจริงไหม <laughs> และนี่เราก็จะเริ่มตกแต่งห้องน้ำทั้งหมดในตัวบ้านแล้วนะคะ ห้องน้ำในบ้านอันนี้ที่เราบอกไปตอนแรกว่ามี 3 อัน จริงๆมันเป็น full bathroom อยู่ประมาณ 2 ห้องก็คือ เป็นห้องน้ำที่ใช้งานฟังก์ชันได้ครบอะ อยู่ทั้งหมด 2 ห้อง ก็คือจะเป็นห้องที่อยู่ในห้องนอนทั้งหมดเลย ก็จะมี shower แล้วก็มี bathtub มี sink แต่ว่าไอห้องน้ำด้านล่างที่ติดกับห้องครัวค่ะ จะเป็นแค่ half bathroom ก็คือ เป็น powder room ที่มีแค่ sink แล้วก็มีชักโครกแค่นั้นเอง เรารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่กับการมีพื้นที่อาบน้ำในชั้นล่างของบ้าน เพราะว่าคนที่มาบ้านก็คงจะไม่ได้ใช้ อ่างอาบน้ำหรือว่า shower สักเท่าไหร่ เราก็เลยจัดการทำตรงนั้นให้เป็นแค่ half bathroom ไปนะคะ ห้องน้ำบ้านหลังนี้พิเศษมากเพราะว่ามันมี double shower <laughs> ทำไมต้องเป็น double shower ด้วยก็ไม่รู้ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ให้ความรู้สึกหรูหราดีเนาะ อพาร์ตเมนต์ใหญ่ขนาดนี้มี shower แค่อันเดียวมันก็จะดูเหงาหงอยแปลกๆ เราก็เลยจัดการใส่ shower เข้าไป 2 อัน อาบน้ำคนเดียวทุกคนก็เปิด 2 อันก็ได้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว The Sims มันทำไม่ได้หรอกนะคะ แต่ใส่ไปเพื่อให้มันดูหรูหราเข้าไปก็เท่านั้นเอง นั่นแหละ แล้วก็ตกแต่งห้องน้ำออกมา ให้มันดูเหมาะสมกับบ้านหลังนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่เราจะตกแต่งกันแล้วในวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงของอพาร์ตเมนต์ ซึ่งตอนแรกบอกเลยว่าลืมแต่งไปแล้ว แล้วก็เข้ามาดูขาดอะไรไปนะ อ๋อ ขาดระเบียง เราจัดการใส่เป็นพื้นที่อาบแดดเข้าไป เพราะว่าเราชอบอาบแดดมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าแดดมันเข้ามาซะขนาดนี้ แล้วมันก็เป็น dream apartment ของเราด้วยเนาะ เป็นอพาร์ตเมนต์ในฝันของเรา เราก็เลยจัดการใส่เตียงอาบแดดเข้าไปค่ะ แล้วก็พื้นที่ปลูกต้นไม้ย่อมๆ ให้มันดูแบบว่ามีสีเขียวบ้างอะไรบ้างในคอนโดอันนี้ เสร็จแล้วคอนโดของเราในวันนี้ หรือถ้าใครเรียกอพาร์ตเมนต์ก็ได้ เป็นอพาร์ตเมนต์ในฝันของเรานะคะ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย